สุดยอดมากท,ทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับไดมอนด์มาสเตอร์ยานิสาแซ่พงค่เป็นพลังใจให้กันเพื่อสุขภาพของครอบครัว ยาน,นิสาไส้ผงนะคะเสียงของผมดังหรือว่าไม่ดังดังมากเสียงดังใช่ไหมคะเพราะว่าพลังเยอะคะ่ะทุกคนนะคะไดมอนด์มาสเตอร์ยาน,นิสาเส้ผงนะคะขอแทนตัวเองว่าอพงคะ่ะนะคะ่าในวันนี้นะคะผมมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจากเกาหลีมาฝากทุกท่านนะคะ,อ,ะอยากทราบไหมคะ อ,อ,อยากทราบนะคะจะบอกให้ค่ะว่าเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นจะมาฝากในวันนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ K p ป p นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ K Beau t y คะ่ะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ k s e ีรีหรือว่า K Drama แต่อย่างไรนะคะอ่าแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ K h e a l t h y คะ่ะหรือว่า K h e a l t h นะคะค่ะทุกท่านคะท่านไหนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีบ้างยกมือขึ้นคะ่ะเออ,เอ,อ เขาคุณผู้ชายก็มีนะคะค่ะท่านที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะก็คงจะคุ้นเคยกับคําว่าสามีแห่งชาติเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ,ะเป็นสามีแห่งชาติไหมคะ,ะไม่เป็นสามีแห่งชาติของเมืองไทยไงคะนะคะค่ะวันนี้นะคะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของสามีแห่งชาติคะ่ะแต่เราจะมาพูดเรื่องของพลังสุขภาพแห่งชาตินะคะนั่นก็คือพลังแห่งเโมีนั่นเองนะคะ เฮโมฮิม oh ค่ะไม่ใช่แต่เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ขายดีเท่านั้นเองนะคะทุกท่านแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นความภูมิใจของเกาหลีใต้เลยในเรื่องของสุขภาพค่ะนะฮะจนได้ขนาดนามนะคะว่าเป็นพลังสุขภาพจากเกาหลีใต้สู่ global สู่เวทีโลกค,ค่ะทุกท่านคะทุกท่านพร้อมที่จะ ไปสู่เวทีเวทีโลกกาวผงด้วยเฮโมหิมหรือ,อยังคะ,อะโอเคหากว่าพร้อมนะคะทุกท่านคะเรามาเริ่มต้นกันก่อนคะ่ะที่เกาหลีนะคะตอนนี้เราอยู่เกาหลีนะคะทุกท่านคะนะคะเฮโมหิม oh ค่ะทำไมถึงเป็นที่ยอมรับอย่างสูงในประเทศเกาหลีใต้คะทำไมคนเกาหลีเขาถึงยอมรับเฮโมหิม oh มากมายขนาดนี้คะ มาฟังกันนะคะเฮโมฮีม hey, ค่ะถูกวิจัยโดยสถาบันพลังงานปรมาณนูยแห่งชาติของเกาหลีใต้นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลค่ะตั้งแต่ปี1997นะคะทุกท่านคะใช้เวลาวิจัยค่ะถึง8ปีและใช้งบประมาณหรือว่าเงินทุนของรัฐบาลล้วนๆค่ะสูงถึง150ล้านบาทไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆเลยคะในปี1997นะคะ,นะคะซึ่ง ทางรัฐบาลนะคะสถาบันพลังงานปรมาณูค่ะเขาได้มีการรวมตัวหาทีมด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์นะคะผู้ชำนาญการนะคะทีมทีมหนึ่งขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะวิจัยผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเค m โมฮีมนั่นแหละนะคะนะคะเพื่อที่จะเป็นการดูแลสุขภาพ ของบุคลากรสําคัญของประเทศเกาหลีใต้ค่ะเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้เขาจะต้องทํางานในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือว่าร้ายแรงใช่ไหมคะทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าคนที่ทํางานอยู่ในห้องปฏิบัติการห้องแลบจะต้องเจอกับรังสีใช่ไหมคะนอกจากจะต้องเจอกับรังสีแล้วภาวะความเครียดในการทํางานใช่ไหมคะอ๋พลังงานในการใช้สมองในการทํางานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสุขภาพสุดไวไหมคะอาห่ะว่าสุขภาพสุดไวนะคะไม่เพียงแต่เท่านั้นแค่แต่สุดแล้วปุ๊บอะคะ่ะเป็นโรคร้ายเลยคะ่ะฉะนั้นนะคะเฮโมฮิม oh นะคะตอนแรกผลิตออกมาวิจัยออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกลุ่มคนพวกนี้เหล่านี้พร้อมกับดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนที่เป็นโรคมะเร็งด้วยะคะ่ะ นะคะซึ่งส่วนผสมหลักนะคะหลายคนก็จะคิดว่าโอ้โหเป็นพระเอกถึงขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีการวิจัยแบบนานขนาดนี้แล้วก็ส่วนผสมก็คงจะซับซ้อนมากมายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอ่าจริงๆง่ายนิดเดียวค่ะส่วนประกอบของฮีโมฮีหนะคะหลักๆก็จะมีเพียง3ตัวเท่านั้นเองค่ะซึ่งอยู่บนเวทีที่นี่แล้วนะคะอ่าคนที่อยู่ข้างหลังนะคะอาจจะดูผ่านอจอก็ได้นะคะหากว่าเห็น ว่จะมีตังกุยค่ะกดหัวบัวแล้วก็บตันญี่ปุ่นนะคะ,ะคุ้นเคยเป็นอย่างดีค่ะแม้กระทั่งตัวผงเองนะคะก็คุ้นเคยกับสมุนไพร3ตัวนี้ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนไทยเชื้อจีนเนี่ยจะกินอยู่หรือว่าชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับสมุนไพรอยู่แล้วค่ะไม่ได้แปลกเลยนะคะแต่สงสัยว่าทําไมถึงต้องใช้3ตัวนี้เพราะ สตัวนี้ค่ะสตัวประกอบส่วนประกอบนี้ค่ะรวมพลังขึ้นมาแล้วค่ะเป็นการผลึกกำลังอันยิ่งใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพของเฮโมฮีมค่ะยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ใช่แค่ส่วนประกอบเท่านั้นเองนะคะยังผสมกับเทคโนโลยีในการผลิตด้วยค่ะโรงงานผู้ผลิตเฮโมฮีมนี้นะคะชื่อว่าโรงงานโคมา B& ีเค่ะนะคะซึ่งเป็นโรงงานผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและ สกินแคร์อันดับต้นๆของประเทศเกาหลีใต้ค่ะทุกท่านค่ะไม่ใช่เพียงแต่เป็นบริษัทผู้ผลิตเท่านั้นเองนะคะโคมาบีเค่ะยังเป็นสถาบันวิจัยอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ด้วยค่ะทุกท่านลองคิดดูนะคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินสโลแกนของสินค้าอโทมี่ของเรานั่นก็คือแอ s o l ลู e คอลเลจีเอฟส์ลูดไพรซ์ใช่ไหมคะ,ะรู้ไหมคะสินค้าที่แอฟส์ลูดจริงๆคะ่ะ นะคะมาจากสถาบันวิจัยทั้งนั้นค่ะไม่ใช่โรงงานธรรมดาทั่วไปทั่วไปนะคะโอเคเราไปต่อนะคะในส่วนของโค m a BNS เนี่ยนะคะเป็นสถาบันวิจัยอันดับต้นๆของเกาหลีใต้อะค่ะทุกคนสามารถไปเซิร์ฟข้อมูลได้เลยนะคะในปี2006ค่ะนะคะตัวเฮโมฮิมเองนะคะได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์นะคะอาหารเสริม รายแรกซึ่งเป็นรายบุคคลนะคะในเรื่องของฟันชาแนลฟู้ดค่ะเกี่ยวกับการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะทุกท่านคะ่ะฟันชาแนลฟู้ดเกี่ยวกับการเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถได้รับการรับรองได้นะคะนะคะอ่าฉะนั้นนะคะการรับรองเนี้ยค่ะทำให้เฮโมทีมอเป็นที่ยอมรับว่าเฮ้ยสามารถปรับปรุง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้นะคะ,ะไม่ใช่แบบว่าพูดแค่ปากอย่างเดียวเข้าใจไหมคะและนะคะในปีเดียวกันปี2006นั่นแหละค่ะเฮโมฮิมนะคะ,ะ,คะก็ถูกวางจำหน่ายในปีนั้นเองแต่จะบอกให้ค่ะว่าเฮโมฮิมนะคะตอนนั้นไม่ใช่ออลโทมี่ขายนะคะทุกคนคนอื่นเขาขายค่ะนะคะขายในหนึ่งกล่องตัวนี้นะคะราคาค่ะ2,000 0บาทค่ะทุกท่าน นะคะท่าไหนเคยซื้อทานแล้วตอนนี้ก็คงจะรู้ว่าราคาประเทศไทยตอนนี้เท่าไหร่เมื่อก่อนปี2006นะคะไขยอยู่ในราคากล่องละ20,000บาทค่ะตีเป็นเงินไทยนะคะของดีต้องไขยแพงใช่ไหมคะแต่ของดีไขยแพงไปรอดไหมไม่รอดนะคะแน่นอนค่ะพอไปไม่รอดนะคะรัฐบาลกับาทางโรงงานก็คิดว่าอยากจะยุติ นะคะหรือว่าล้มเลิกโครงการในการผลิตเฮโมฮีมนี้ค่ะพอดีท่านประธานป้าฮันเกียวได้ไปยินเข้าได้ไปยินมานะคะก็เลยไปคุยกับทางโรงงานโคมา b ีเค่ะและสุดยอดของท่านประธานนะคะท่านก็ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำน่ายพร้อมกับกระจจายเฮโมฮีมนับตั้งแต่นั้นมาค่ะเฮโมฮีมนะคะถูกจำน่ายโดยบริษัทอะโทมี่ในปี2009ค่ะทุกคนคะ นะคะก็คือปีเดียวกันกับปีที่อาโธมี่เกาหลีก่อตั้งนั่นเองนะคะพอเฮโมฮิมถูกจำหน่ายโดยบริษัทอาโธมี่ค่ะทำไมยอดขายไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนยอดขายนาเดือนหนึ่งแค่500กล่องนะคะทุกคนคะแต่พออาโธมี่มาปุ๊บยอดขายขึ้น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 ทำไมถึงขึ้นคะก็เพราะว่าบริษัทอาโธมี่ค่ะท่านประธานป้าฮันเกียวนะคะท่านใช้กลยุทธ์สินค้าค่ะแมชทิดสินค้าคุณภาพดี แต่ผลิตในจํานวนที่เยอะๆค่ะราคาก็ลดลงค่ะนะคะก็คือแนวคิดของสินค้าที่ว่า Absolute คอล l i t y แอ s ซ l ลู e ไพรส์สินค้าคุณภาพดีแต่ต้องขายในราคาที่ถูกด้วยผู้บริโภคเขาถึงคิดว่าคุ้มค่าในการซื้อใช่ไหมคะจึงทำให้ยอดขายของเฮโมฮิมเนี้ยค่ะเติบโตเติบโตเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ นะคะเพราะไม่มีที่ไหนเขาทําได้ค่ะคุณภาพขนาดนี้แต่ราคาแค่นี้นะคะจากเดิมขายได้1เดือน500กล่องพออาโทมี่มาปุ๊บค่ะตอนนี้ค่ะยอดขายของอาโทมี่เฮโมฮีมนะคะเดือนหนึ่งขายได้มากกว่า1 0 0 0 0แสนกล่องค่ะทุกท่านคะปรบมือให้กับอาโทมี่เฮโมฮีมหน่อยค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะนะ,ะไม่ธรรมดาเลยนะคะตั้งแต่ปี2009จนถึง ปีเอาสรุปถึงปีครึ่งปีแรกของปี2022ละกันนะคะเฮโมฮิมกล่องนี้ค่ะมียอดขายสะสม60 0 0 0ล้านบาทค่ะทุกท่านคะหลายคนได้ยินเราปุ๊บนะคะอาจจะคิดว่าก็ก็แค่นั้นนะนะ60 0มืนล้านบาทใช่ไหมคะบริษัทอื่นยอดขายเยอะแยะเลยฟังให้ดีค่ะทุกท่านคะยอดขายสินค้าตัวเดียวค่ะเฮโมฮิมสะสมถึงครึ่งปีแรกของ2 0 2 2 หกหมื่นล้านบาทค่ะแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะนะคะจนตอนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณให้เฮโมหิม <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะตอนนี้นะคะจากที่อยู่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะเริ่มออกไปแล้วนะคะออกไปสู่เวทีโลกแล้วค่ะออกไปสู่ตลาดโลกแล้วค่ะเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วค่ะปัจจุบันนะคะเฮโมหิมถูกกระจายไปทั่วโลกนะคะทั้งหมดรวม18ประเทศค่ะและยังรวมโซนของยุโรปด้วยนะคะ ท่าไหนที่อยากจะลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะหรือมีญาติพี่น้องอยู่ประเทศต่างประเทศนะก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าประเทศนั้นๆนะที่เพื่อนเราอยู่ที่ญาติเราอยู่เราอยากให้เขาทานเนี่ยมีขายเฮโมฮีมไหมนะคะโอกาสสูงมากที่จะมีขายค่ะเพราะว่าอะโทมีเปิดมาทั้งหมด27ประเทศใช่ไหมคะแต่เฮโมฮีมถูกจำในถึง18ประเทศค่ะเช็คดูนะคะทุกท่านค่ะเนาะ และพอเวลาที่เฮโมฮีมมหาถูกกระจายไปสู่ตลาดโลกแล้วนะคะคนทั่วโลกค่ะคนต่างประเทศค่ะเขาก็ยอมรับเฮโมฮีมเช่นกันค่ะเราก็มาดูกันนะคะนอกจากคนเกาหลียอมรับเฮโมฮีมแล้วทําไมคนต่างประเทศก็ยอมรับเฮโมฮีมเช่นกันก็เพราะว่าเฮโมฮีมนะคะได้รับการจดสิทธิบัตรนะคะถึง22สิทธิบัตรค่ะการได้รับจดสิทธิบัตรไม่ใช่ธรรมดาค่ะ และคนต่างประเทศเขาก็ไม่ได้อยู่ในเกาหลีบางคนเขาก็ไม่รู้จักโคมาบางคนเขาก็ไม่เข้าใจแครี่คืออะไรใช่ไหมคะแต่การจดสิทธิบัตรในต่างประเทศอะคะ่ะถือว่าเป็นการันตีอย่างน้อยทําให้ผู้บริโภคต่างประเทศนะคะเขาได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ่ะน่าจะลองดูไว้ใจได้นะคะ ก็เลยทาให้เฮโมฮิมเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเช่นกันและในแต่ละประเทศที่เฮโมฮิมนะคะส่งออกไปนั้นนะคะล้วนเป็นประเทศที่มีการจดทะเบียนออยอ,อย่างถูกต้องค่ะนะคะต้องเป็นกรณีประเทศที่อัทูมี่ไปเปิดนะคะไม่ใช่แอบ,บแอบ,บเอาไปนะคะนะต้องเช็คให้ดีนะคะซึ่งในประเทศไทยเราก็เช่นกันค่ะประเทศไทยเรามีอะทูมี่ไทยไแล้วใช่ไหมคะทุกท่าน อ่าแล้วเฮโมฮีมของเราจดออยถูกต้องไหมคะทุกท่านเยี่ยมเลยค่ะใช่เลยค่ะนี่แหละอย่างน้อยทําให้เราคนไทยค่ะนะคะกล้าที่จะลองเฮโมฮีมใช่ไหมอย่างน้อยต้องดูก่อนค่ะออยมีไหมแครี่คืออะไรฉันยังไม่รู้ค่ะเมื่อก่อนนะคะแต่ฉันดูออยก่อนค่ะออยผ่านแล้วปุ๊บลองเลยค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะเฮโมฮีมนะคะยังได้รับการรับรองนะคะการผลิตทั้งด้านเรื่องของ GMP ค่ะ HACCP ค่ะ HALA ค่ะแต่ในที่นี้อาผมจะไม่ไปอธิบายแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มีเวลาจำกัดอยากให้ทุกคนได้ไปใช้ค,ค่ะว่าสินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่จะผ่านการรับรองกระบวนการผลิตที่ถูกต้องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น GMP ก็แล้วแต่ HACCP ก็แล้วแต่นะคะรวมถึง HALA ก็แล้วแต่ค่ะจะต้องมีความเข้มงวดขนาดไหนนะคะต่างประเทศเขาดูกันแบบนี้ค่ะทุกท่านคะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะทุกท่านมีคนนับห้านค่ะที่รีวิวเฮโมฮีมค่ะว่าเฮโมฮีมทานแล้วอ่ะทำให้พวกเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะอ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะรวมถึงตัวผมเองนะคะท่านไหนเป็นนักรีวิวเฮโมฮิมขอมือหน่อยค่ะทุกท่านอ่าท่านเฮโมฮิมรีวิวนะคะคําว่ารีวิวก็คือบอกต่อค่ะ นะคะบอกต่อนะคะผมก็เป็นคนคนหนึ่งค่ะเป็นนักรีวิวเฮโมฮิมนะคะเพราะว่าอะไรเมื่อก่อนนะคะผมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นภูมิแพ้ค่ะนะคะภูมิแพ้ก็คืออากาศเปลี่ยนปุ๊บหรือว่าไปในสถานที่ที่อากาศไม่ค่อยดีหรือว่ามีกลิ่นฉุนค่ะสิ่งแรกที่จะเกิดปัญหาของผมก็คือปัญหาจมูกค่ะจะคัดจมูกทันทีแล้วก็ไซนัสจะขึ้นถึงหัวนะคะและปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยบ่อยๆค่ะ ติดเชื้อหวัดบ่อยๆและอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของอมดลูกนะคะอาผม,มีปัญหาหมดลูกตั้งแต่อายุ29ปีค่ะเมื่อก่อนท่านที่เคยเห็นอผมก็คงจะรู้ใช่ไหมคะหน้าตาผมยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะเมื่อก่อนใช่ไหมอ่านะคะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหหน้าดำคําเครียดเยอะแย,ยะเลยค่ะนะคะแต่อาผมทานเฮโมฮีม oh ค่ะปรับค่ะ ปรับภายในของตัวเองค่ะทําให้ภูมิคุ้มกันของผงศ์ดีขึ้นไซนัทที่เคยเป็นค่ะภูมิแพ้ที่เคยเป็นค่ะ8ปีมานี้นะคะลืมไปเลยว่าไซนัสคืออะไรนะอันนี้คือประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเลยค่ะและจากสุขภาพที่ป่วยบ่อยๆทําอะไรไม่ค่อยมีแรงนะคะอพงแข็งแรงมากขึ้นค่ะนะคะแข็งแรงมากขึ้นและปัญหาสุขภาพภายในค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ตัวผงรู้อ่ะผงไปหาหมอทุกหเดือนค่ะตรวจเช็คอ่ะผงรู้ค่ะแต่ทุกท่านก็เป็นหนึ่งในพยานของอ่ะผงที่อ่ะผงเป็นนักรีวิวเฮโมฮีมนะคะเพราะว่าอ่ะผงผิวดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมคะทุกท่านเห็นอ่ะผงเมื่อก่อนกับตอนนี้สวยขึ้นไหมคะเมื่อก่อนฝ้าหนาหนา,นานี่จังขึ้นไหมคะถูกต้องค่ะที่เขาบอกว่าเป็นฝ้าโฮโมนฝ้าฝ้าฝ้าเลือดนั่นแหละ ดีขึ้นจริง,รงๆค่ะอันนี้คือรีวิวจากยานิสาแซ้พงนะคะอ่า,อาจริงๆค่ะนะคะพอพูดถึงเฮโมฮีมแล้วนะคะต้องรีวิวในประสบการณ์ของตัวเองจริงๆค่ะอะ o ฉมี่เฮโมฮีมนะคะว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะแต่เอมแต่อะจฉมี่ค่ะไม่ให้เฮโมฮีมเขาสุดยอดหยุดอยู่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ในปี2017ค่ะอโอมี่ค่ะได้จับมือกับโคมา b n s นะคะได้ริเริ่มโครงการหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับเฮโมฮีมนะคะในเรื่องของการออกฤทธิ์นานนะคะแปลกดีเนาะชื่อนี้นะคะอัาโอมี่กับโคม a า BNH นะคะจับมือกันใช้เวลานานถึง6ปีค่ะจนสามารถพิสูจน์ได้ค่ะสามารถแสดงให้ทุกคนค่ะได้เห็นว่าเฮโมฮีมนะคะสามารถลดอาการ อ่อนล้าหรือว่าเหนื่อยล้าได้ค่ะนะคะนี่คือการศึกษาผ่านวิทยาศาสตร์นะคะที่มีการทดลองจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบในการใช้มาตราวัดความรุนแรงของความเหนื่อยล้านะคะหรืออีกตัวหนึ่งคือการประเมินความเหนื่อยล้าหลายๆมิติเขาใช้สองระบบนี้ค่ะมาเป็นตัวทดสอบนะคะในการทดสอบด้านของความเหนื่อยล้ากับเฮโมฮีมค่ะจนผลทดสอบนี้สำเร็จนะคะได้รับ การตีพิมพ์ลงในนิตยสารค่ะวารสารได้รับการลงตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่ชื่อว่าไฟต t o เมดิซินพลัสนะคะซึ่งเป็นวารสารวิชาการแพทย์เสริมและก็บูรณาการระดับนานานชาติค่ะทุกท่าน นะในปี2022นะคะทุกท่านสามารถจะเข้าไปในเว็บไซต์ Google ไปเซิร์ฟพิมพ์คำว่า Ph y t o m e d i c i n e Plus นะคะวารสารนี้เราก็จะเ,จเห็นข้อมูลของเโมฮีมเกี่ยวกับเรื่องของความอ่อนล้าค่ะและเมื่อวันที่1กันยายน2023นะคะฟังก์ชันในเรื่องของเกี่ยวกับการอ่อนล้าของเโมฮรีมค่ะ ก็ยังได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการตรวจสอบอาหารเพื่อสุขภาพครั้งที่6ของเกาหลีใต้นะคะว่าผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมตัวนี้สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการลดความอ่อนล้าได้ค่ะทุกท่านคะพระเอกอะโทมีตัวนี้แหละคะ่ะที่เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในเกาหลีใต้ที่ได้รับการรับรองถึง2อย่างนะคะหนึ่งคือคุณสมบัติเป็นฟังชั่นแนลฟู้ดเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน สองก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถลดอาการอ่อนล้าได้ค่ะนะคะสองอย่างนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียวค่ะเฮมโมฮิมนะคะปัจจุบันนะคะขายดีอันดับ1ติดต่อกันมา10ปีซ้อนแล้วนะคะและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายค่ะเป็นอันดับ1นนะคะส่งออกของเกาหลีใต้ค่ะทุกท่านคะ เฮโมฮีมยอดเยี่ยมขนาดนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรในรูปแบบใหม่ค่ะที่ใช้สมุนไพรล้วนๆน,นะคะเป็นตัวช่วยอันทรงพลังในการฟื้นฟูคืนพลังให้กับร่างกายของเราค่ะให้พวกเราเนี่ยได้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งมีวางจำหน่ายถึง18ประเทศแล้วทุกท่านคะเราทานกันวันละแค่สองซองค่ะในหนึ่งกล่องนี้นะคะ60อก6ิซอง,เ,ออองเราสามารถทานได้1เดือนค่ะ เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองเพื่อสุขภาพของเราเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราเพื่อเตรียมร่างกายของเราให้มีความแข็งแรงในการป้องกันโครคภัยไข้เจ็บหรือว่าเชื้อโรคที่จะกําลังจะเข้ามาสู่ร่างกายของเราอาผงเชื่อนะคะว่าสุขภาพที่ดีค่ะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสําหรับชีวิตของคนเราอยู่แล้วเรานะคะทุกคนเอ๋ยอย่าปล่อยให้ <c oughs> ทำไมขำมาพงละฮะนะคะทุกคนนะคะไม่ควรที่จะปล่อยให้ป่วยก่อนแล้วค่อยไปดูแลตัวเองเข้าใจไหมเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียร่างกายเราอีกเราดูแลตัวเราเองแค่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แค่ตัวเดียวค่ะนะคะก็สามารถที่จะทําให้เราเนี่ยนะไม่กลัว โรคเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโควงโควิดโควเนะคะไม่ต้องกลัวทั้งนั้นโอเคทุกคนทุกคนพร้อมที่จะดูแลตัวเองหรือ,อยังคะหากว่าพร้อมก็คือหยิบซองนี้ขึ้นมาค่ะอยู่ในกุญแจแบ็กใช่ไหมคะนะมีไหมคะมีคะ่ะคนเก่าก็สอนคนใหม่หน่อยนะคะว่าทานยังไงนะคะแต่พงจะบอกค่ะว่ารสชาตินี้อาจจะไม่ถูกจากถูกปากบางคนนะคะ แต่ถึงแม้ไม่ถูกปากนะคะแต่ถูกกับร่างกายดีไหมเด <Yeah. S 1> นะคะต้องกินนะคะสุดท้ายนี้นะคะ <Yeah. S 1> ก็อยากจะนะ,ะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ <Yeah. S 1> มีพลังค่ะ <Yeah. S 1> และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็มีเงินทองร่ำรวยกันทุกคนนะคะ <Yeah. S 1> ขอบคุณมากค่ะ